มา อันนี้คือ buff add-on แดง แล้วก็ buff จากตะขอนั้นด้วย มาจากรอบเวลาปาจำชื่อไม่ได้จริง เอ้ย เอาว่ะคนนี้มันเจ้าซ้ายขวา แต่เขาไม่หันได้อย่างนี้เพราะเราวิ่งไว มากๆยังไงล่ะ พบกับแม่สาวโดรนสาย speed โดยใช้ add-on แดงอย่างแบตเตอรี่หมดอายุ โดย add-on นี้จะทำการเพิ่มโบนัสความเร็วในการเดิน ตอนที่โดรนสแกนเจอเซอร์ให้อีก 25%คือ 25%เนี่ยมันไม่ได้บวกให้เพียวๆเหมือนพวก perk ต่างๆ เช่น perk มุมไรแบบนี้ คือถ้างั้นนี่โกงเกินอะแต่ 25%นี้จะเป็นการบวกให้กับ buff skill โดรน เช่นโดรนสแกนเจอเซอร์1คน จะวิ่งไปขึ้น 3% add-on แดงก็จะบวกให้อีก 25%ก็จะเป็น 3.75 หรือถ้าสแกนโดน 3 คน buff ปกติจะเป็น 6%แต่ add-on แดงจะเพิ่มเป็น 7.5 ประมาณนั้น โดยผมก็จะเอามาเล่นกับ perk สายไล่โหดต่างๆประมาณนี้เลย โดย perk แรกก็จะเป็นลอบไล่ล่าของ Ghostface ด้วย perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเราแขวนคนที่เป็นขาแมงมุมอ่ะเราจะได้ buff ให้ไวขึ้น 5%แล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจเวลา 18 วิและถ้าเกิดเพื่อนเขามาช่วยคนที่มาช่วยจะเป็นขาแมงมุมแทนเนาะ ต่อมาก็เป็นอำมหิตฉับไวของเอเลี่ยนที่ฮิตมากในหมู่ตัวละครเดินตี ด้วย perk นี้จะทำให้เราไม่มีบัตรลัด แต่ทุกครั้งที่เราตีเซอร์ได้อะเราจะได้ buff ให้ไวขึ้น 5%เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเกมเริ่มแล้วของตัวสาวโดรนนี่แหละ โดยก็จะมา combo กับ perk แรกเนาะ ด้วย perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเราได้ตีใครได้มากที่สุดอะคนนั้นจะเปลี่ยนเป็นขาแมงมุมแทน แล้วก็ระหว่างที่เราไล่คนที่เป็นขาแมงมุมอะแล้วเราทืบไม้เครื่องหรือกำแพงอะเราจะได้ buff ให้ไวขึ้น 5%เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการล่วงเครื่องจักร โดยเมื่อเครื่องที่เรากระทืบไว้ถูกปั่นติดอะเราจะได้ buff ให้วิ่งไวขึ้น 10%แล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจเวลา 30 วิเนาะ แล้วก็สุดท้ายไอ้มันม่วงเนี่ยภายใน 8 วิหลังจากที่เรากางโดนแล้วเราทำการทืบไม้หรือปีนหน้าต่างอะจะไวขึ้น 20%เนาะ โอเคผมพูดมากแล้วก็จะมีตามนี้สำหรับโดนสายวิ่งไวเนาะโอเคจบที่เกมกันดีกว่าป่ะเดี๋ยวกูดู
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดPeeyin รับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l i s i t e c o m นะครับ จุ๊บๆ
โอ้โห ตอนรับเซตนี้ด้วยด่าน demo ตึงๆชิบหายแล้วเราจะไปกลางโดนไหนได้วะเนี่ยเฮ้ยห้องยาวๆนี่ก็หนากลางนะห้องเนี้ยอ่ะกลางไปก่อนมา ดีตรงนี้ปั่นอยู่ ถ้าเกิดผมกลางเลยล่ะ มันจะมีคนแบบโดนไหมข้างบนนู่นน่ะไม่น่าโดนป่ะเพราะมันสแกนแค่แบบ ไอ้ดูดิ ดูไอ้ด่านเว้ยดิคือมันจะมี ด่านที่แบบรอบวนแบบโคตรไกลเลย กว่าเราจะเข้าไปหาเขาได้นี่ค่อนข้างจะแบบยากแบบยากมากอะ เนี่ยแล้วเขาก็ฉีกมันที่ก่อนตึงๆพับไม้เอ้ยไม่เอาพับด้วย เพื่อนไม่เอาพับเหรอ รอไฟมาเรียบร้อยไฟไปก่อนจึงนึง ไปขายผมแล้วโอเคเรียกนี่กลับเลยเขาฉีกไหนเนี่ยฉีกไปหาพี่ก้าโอเคไม่เอาอะ นี่ผมจะเอาคนที่เอา เดินติดก่อนตึงๆถึงเวลาเล่นเซตแขวนคนเป็นขามุมแล้วไม่มีเสียงหัวใจ มาเราจะแบบ ไม่มีเสียงจะแล้วเดินไปขึ้นจึงนี่ไงข้างหน้าปันยู มีคนเห็นปะไม่น่ามีหรอกมั้งขนาดนี้ละนี่ไงเห็นก็นึกว่าเพื่อนกัน <laughs> แล้วคือไอ้นะเอสไม่ใช่เอสดิเคสเดินตัดหน้าเราเฉยว่าคือแบบมีตกใจกันบ้างอะ ถ้าเกิดตีลงจะเปลี่ยนขายมุมไหมลองดูก่อน เฮ้ยตีไหนวะน่ะ แต่ไม่เป็นไร เราวิ่งโคตรไวจากแบบทุกอย่างทุกบัฟที่เราได้มา โอ้โหจะได้กำลังจะแบบเดินดิ่งมาที่เครื่องนั่นน่ะเอาแล้วเข้าไปไหนอะ เต๋อ๋อเดินเนียนอยู่โอเคถึงเวลาที่ผมจะเอาโดรนที่กลับคืนมาก่อนละ โอ้โหแล้วคนนี้คือฉีกข้างบนเฉย อันนี้เพื่อนไปไหน ข้างในมีไม้อยู่นะมันเป็นไม้แบบ โคตรกักเอ้าต้องฉีกจนได้คือถ้าเกิดฝืนวนต่อนี่คือโดนแบบโดนเรา ติดแท็กแล้วก็เจ็บอยู่นั้นตึงๆอ่ะคือโดนขังก็แหละคือต้องยอมเจ็บเลยประมาณนั้น โอ้โหดูคนที่ฉีกนะฮะคนที่ฉีกแบบโคตรสุดพับไหมไม่มียอมพับด้วยโอ้โหคนนี้มันวิ่งฉีก ข้างหน้าก็ไม้นะต้องพับนะไม่งั้นแย่แน่แต่ครับอีกก็เสียจังหวะตึงๆอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อย มาเราไม่มีเสียงใจแป๊บหนึ่งนะแต่คือเราไม่รู้เลยว่าใครปั่นอย่างไรบ้างอะโอเคขอกลางโดนแบบมั่วๆไปก่อนเผื่อเจอ เฮ้ยได้ยินเสียงเท้านี่เคส อีกแล้วหวัดดีเพื่อนตกใจไหมแล้วคือเคสโดนเซตที่เราแบบ2 รอบแล้วนะคือแบบอยู่ดีก็วิ่งตัดหน้าเราเฉยเฮ้ยเพื่อนเคสเอาไง เฮ้ยโดนปะโดนปะคิดว่าโอ้โหนี่มันวนลมคมจิ๊บตัวคนดีต้องลงล่างนะไม่วนนี่คือเขาเจ็บแน่ เดี๋ยวมันหลอกมารอบนึงเอามาเพื่อน เอาไปไหมไม่ที่เจ็บแน่คนนี้เอาไงดีเพื่อนโดดก่อนตึงๆโดดกลับสักรอบนึงเรียบร้อย โดดกลับเรียบร้อย เอ้า ไหนวะน่ะตุ๊บอ๋อจะปั่นอยู่เครื่องนู้นอย่างเงี้ยไอ้นะเขา ปลดแท็บแล้วนะปลดกับดักเราละอย่างงี้คือได้บัฟวิ่งไปรัวๆอีกแล้วเอ้าแล้วคือต้องฉีกจนได้ โอเคที่ต้องขอบจอปะเรายังได้แบบบัฟไม่รัวๆเลยนะโอเคผมก็ไล่เขาเลยละกันตอนนี้ เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวคนนี้มันวิ่งฉีกแบบตึงๆโอเคผมจะลองวางตรงนี้ดูเอามาตรงจนได้ ลองมาดิเอ้ยคนนี้มันรู้ดีมากคนนี้มันเซียนมันรู้ว่าเราแบบจังหวะนี้มันตีโค้งได้หลอกรอบนึง จนได้ <laughs> จนได้วันนี้ คนนี้มันเชิงหนาปัดมาก โอเควันนี้ เฮ้ยตีตีแล้วนี่คือถ้าเกิดเราได้ยินเสียงตีตีอย่างเงี้ยคือเราจะได้บัฟวิ่งไวนะเอาแล้วคนนี้อ๋ออยู่บนนี่ <laughs> เป็นใครวะน่ะเอ้าคนนี้ เอ้าอะไรคุณวะน่ะอยู่ดีคือแบบไม่เรียกกินข้าวเลย แล้วคือเขาก็ยังดิ้นปกตินะแต่ทำไมเขาแบบอยู่ดีก็คือเอาเดี๋ยวเขาละเคสมาดีเพื่อนคนที่โดนเซตที่เรา3 รอบแล้วเนี่ยอยู่ดีก็คือแบบ ไม่มีเสียงใจมาจ้วงหลังเขาเอาแล้วเขาฉีกกันไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหพับเลยให้วนกันมานี่เราก็ยังไม่มีเสียงหัวใจนะใครนะ คนนี้ดิเรา ไม่มีเสียงหัวใจโอ้โหแต่เขาแบบรู้ตัวโคตรไวพับไหม เอ้ยโอ้โหจะหลอกไฟอีกสักรอบนึงไม่ต้องหลอกหรือปะไม่หลอกแล้วต้องฉีกเป็นธรรมดาของเขา มาเจ้าของจับคนนี้เขาว่าคนที่เป็นขายมุมเรานะเฮ้ยติดเหลืองแล้วอย่างนี้ ติดเหลืองแล้วอย่างนี้มานี่มาดีว่า ยึกยักซับซ้อนอยู่อะไรเพื่อน เอาว่ะเครื่องติดจนได้ แล้วคือไอ้เครื่องที่เรา mark สีเหลืองเนี่ยยังไม่มีใครปั่นติดสักทีแล้วคือ mark ผิดเครื่องชิบหายเฮ้ยนี่รอยใครอ่ะ ผมว่าผมตามรอยเลือดมาก่อนดีกว่านี่ตามรอยเลือดมานี่ไง นั่งฮิวกันอยู่เลยคนนี้ <laughs> หลายรอบแล้วจนได้มาดีเพื่อนแต่ก็คือติดเครื่องละ ผมว่าแบบวิ่งไปให้แบบเป็นประโยชน์ก่อนละกันตอนนี้ โอ้โห buff นั้น buff นี่อยู่แหละแบบเต็มบทตอนนี้มาแล้วขึ้นมาอีก 5% ตอนนี้เป็น15นะ คือแบบเท่าขายมูลขั้น3อะตอนนี้ผมก็กางใส่เลยไง คิดว่าทันเหรอเพื่อนโดนอุปกรณ์ balance เหรอเล่นอย่างเงี้ยไม่ใช่ลมแล้วฮะตอนนี้จริงๆเราควรไปแขวนนิโคลัสเคสนะเพราะนิโคลัสเคสคนนั้นน่ะคือใกล้ตายเต็มทีแล้วเรามีเสียงหัวใจเพื่อนมาเป้าหมายผมตอนนี้คือเป็นนิโคลัสเคสนะ มาเพื่อนจะได้ปะ เอาแล้วเขาหายไปไหนวะเนี่ยเอาแล้วทำไมคนที่วิ่งติดช่วงกันนะ โอเคคนนี้ก็ได้เหมือนกันเอ้า ไม่ต้องละโอ้โหไม่เลย หลายใจไง เพื่อนเราไม่ใช่คนหลายใจเราแค่แบบโลเลนั่นเอง บนนี้มีคนหนึ่งนี่ไปแล้วปะอ๋อเหมือน ไม่ได้ไปนี่อยู่บนนี้ อาทิตย์เอานิโคลัสเคสติดห้ามพิวอีกแล้วหลายรอบชิบหายเลยวันนี้ลงล่างปะไม่ลงนี่คือแบบเรียบร้อยแน่ ติดแถบแล้วฮะคนนี้ นี่เดินเหนือนะโอ้โหแล้วคือแต่ละคนแบบ ติดแผลลึกกันรัวๆอยู่นั่น โอเคคนนี้ตายแล้วปะเฮ้ยรู้เองเฉยโอ้โหยังโคตรสุดพับไม้มา โดดกลับปะเอ้ยยังโดดกลับด้วยเอาแล้วคืออ๋อนี่คอลลาเคไปล้มเองตกใจหมดก็ว่าใครแบบไปล้มไหน เอาว่าคนนี้มองไฟโคตรเซียน เอาดีเพื่อนเอาไงดีโดดกลับปะหรือฉีกไปแล้วโอ้โหฉีกไปแล้วโอ้โหก็ฝืนวนที่เดิมตั้งนานโอเคหลอกที่รอบนึง โอ้โหคนนี้มันวนเป็นนะเนี่ย คือดูทรงจากการเล่นเขาอะโอเคเราได้ buff ตีตีมาแล้วคือถ้าเกิดตีตีอย่างเงี้ย เราจะวิ่งไวชิบหาย <laughs> มา คือแบบนายลูลีไง คนนี้ยังไม่ตายปะจำไม่ได้จริงคือ ไม่ทราบจริงฮะเอ้าตายแล้ว แล้วคือคนที่ติดแท็บ อยู่ข้างหน้าเรานี่ เฮ้ยดีกว่าลาเคสวันนี้ต้องเบาแล้วบอกโอเคโอเค เอาเพื่อนวนไปดีเพื่อนโดน หนึ่งตีดแล้วนะโอเคแล้ว buff วิ่งไวนะตอนนี้2ตีดเพื่อนสัก2ตีดโอ้โหไม่ยอมติดสักทีนึงเนี่ย สักตีดนึงโอ้โหถ้าตีดนึงนี่คือแบบ ติดเจ็บไปละโอเคช่างมันไล่ก่อนแล้วกัน ก็น่าปั่นอยู่จะติดแล้วนะป่ะไปรู้นะ โอ้โหนี่มันวิ่งฉีกยาวอีกแล้วอะ ลอก ไอ้แปลกไง ตีติดอะไรก็ไม่รู้ เอาเพื่อนเอาไงดี ไม่สนดีกว่านี่ผมหาคนนี้ดีคนที่ปั่นไปฟรีอยู่นะไม่งั้นนี่คือแบบ ออกตึงๆแน่นี่ไงจะติดแล้วเนี่ย เอาดีเพื่อนอ๋อสปิน ก็ว่าทำไมแบบมั่นใจในการเล่นตัวเองมากติดแถบแล้ว คือถ้าเกิดติดแถบอย่างนี้ก็ติดหนืดฮะงานเสียอ้าวตุ๊บรัวๆเลย คุณผู้ชมเห็นขอบจอไหมฮะตอนนี้คือเราบัฟวิ่งไปแบบแทบจะบุฟเฟ่แบบ รัวๆเลยนะเฮ้ยข้างหน้ามีรอยนี่รอยของลูกเคสลูกเคสเลยวันนี้คนละเคส ดีๆเดินเนียนอยู่ที่ แล้วคือคนนี้ใช้ perk ล้มเองไปแล้วนะเท่ากับว่าเขาจะไม่สามารถฮิวเองได้แล้ว ไม้พับไปแล้วผมก็ลืม มาเพื่อเวลาจบแล้วทีเถอะตาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบโอ้ตายยาก <laughs> เราก็มีโลมีเพื่อ เอายอมเลยแล้วกัน <laughs> โอเคตาแรกจบไปที่ความแบบสวยงามอยู่มั้งคิดว่าโอเคจีจีโอ้โหด่าน RPD ด่านที่คุมยากเป็นอันดับต้นๆของเกมนี้เลยเดี๋ยวคิดอะไรมากก็เลยมาก็กางโดรนก่อนตาม step ที่เรารับเรียนกันมาผมจะรอกลางเอ้าไม่ต้องรอละโอ้ไอหมอนั่นเดี๋ยวเอาจริงไม่ได้ฮะเซียนชั่นป่ะโอ้โห โดนปลดจริงๆ โอเคในเมื่อโดนปลดผมก็แบบ กลางใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร โอ้โหคนนี้มันอยากเล่นมากป่ะฮะหรือว่ายังไงโอเคผมไม่สนเขานะคือเขาพยายามล่อเพื่อนอยู่อะไม่งั้นนี่คือแบบเพื่อนเขาปั่นฟรีแน่นี่ไงเพื่อนเขากำลังจะแบบได้ปั่นฟรีแล้วน่ะ เอาไงดีถ้าเกิดเขาฉีกนะผมจะไม่กางโดนถ้าเกิดเขาวนผมจะกางเลย เฮ้ยดีไงไม่วน มาจากนั้นก็ขอฟาด หลังก่อนทีนึง เปลี่ยนขาหมุนจนได้โอเคเนี่ยตีตีมาละถ้าเกิดตีตีมาอย่างเงี้ยบัฟวิ่งไวขึ้นละ อีกจึงดึงคิดว่า พับไปปะ มีพับด้วยโอ้ใจนิ่งแล้วบล็อกกันเปล่าไอ้บล็อกก่อนจริงแต่คือบล็อกเพื่อน <laughs> เอาเพื่อนอยู่ดีก็สำนึกผิดเฉย สำนึกผิดเฉยแต่จะบล็อกช่วยเพื่อนแต่คือเพื่อนตายไงเอ้าอ๋อรอถอนเสาโอเคโอเค ไม่ไปหรอกไอ้ฮุกกันน่ะถอนไปสิการโดนที่ก่อนอันนึง เพื่อนนายจะทำอะไรนายจะช่วยเลยเหรอโอ้โหนึกว่าจะเทรดก่อนเลยอย่างงี้ มา ผลจากการ เลยนะเอาเดินติด เดินติด เดินติดโต๊ะเฉย ไอ้เพื่อน ผมจัดการได้บล็อกนั้นบล็อกนี่เต็มหมดเอ้าแล้ววนต่ออ๋อวนต่อจริงแต่เขาต้องฉีกแล้วไม่วน ไอ้นะวนที่เดิมไม่ได้ไอ้พับคนนึงโอเค กระทืบมา แล้วผมจะไปหา คนนี้ดิคนนี้เอ้า <laughs> ยังไม่เคยดึงอีกเลยเนี่ยโอ้ตามนั้นทำไมเพื่อนใจร้ายจุงเบยทำไมปล่อยคนนี้เขานอนแบบนอนเอื่อยเฉยอยู่งั้นนะเอาแล้วก็ลืมบอกตอนนี้ผมเปลี่ยนไอ้นะ การลงเครื่องจักรอะเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่แทนนะน่าจะแบบได้เล่นมากกว่าอันนี้คือ <laughs> อันนี้คือเล่นอะไรกันนะตาที่ไม่ได้แบบเจอมันปั่นเดียวหมด โอเค ปีต่างกลาวมาไปขึ้น 20% นะ มันปั๊บนี่เต็มหมดหลอกรอบหนึ่งเอ้าหลงเฉยขนาดไม่มีไฟเนี่ย <laughs> แบ่งเก็บกักล็อกคอมเฉย พับมาโอเคปั๊บวิ่งไปขึ้น อีก 5% จากนั้นจากนี่เต็มหมดมานี่ไปไหนเขาฉีกไปไหนอ๋อฉีกไม้นี่โอเคผมจะเอากลางเอ้ยกลางไม่ได้ไกลละ มันอยู่ใกล้แบบใกล้โดนเกิน ใกล้คนนั้นเกินวันนี้ ตุ๊ดๆเพื่อนโอ้โหยังติดแท็กให้ตาย อย่างนี้ติดหนืดนะนี่ไงติดหนืดแป๊บนึง เรียบร้อยโอ้โหดูเนี่ยดูตรงขอบจอเนี่ยยิ่งแบบยิ่งมีซื้อ ยิ่งมีเซอร์ติดแท็กเรายิ่งวิ่งไว อยู่นี่คนนึง เอ้าหายเฉยอ๋ออยู่นี่นี่ไงออกมานี่ฮะ มาแล้วคือเราไม่มีเสียงหัวใจนะเอาแล้วคือเขาเทรดอย่างนี้แปลว่าเขาไม่ได้เสียงหัวใจใช่ไหมล่ะโอ้โหอย่างฟันที่ไหวเลยเอาแล้วใครตีอีกวะเนี่ยอ๋อเอด้า แล้วเอด้าอยู่ไหนอ่ะ ขอสแกนหาเลยดิเฮ้ยนี่ดีอยู่ข้างหน้านี่พับป่าไม้ ไม่พับด้วยโอเคผมก็กลางโดนใหม่ฮะ มาอันนี้คือ buff เอ็นออนแดง แล้วก็ buff จากตะขอนั้นด้วย มาจากรอบเวลาปาจำชื่อไม่ได้จริงเอ้ย เอาว่ะคนนี้มันเจ้าซ้ายขวาแต่เขาไม่หันได้อย่างนี้เพราะเราวิ่งไว มากๆยังไงล่ะ เรียบร้อยโอ้โหคนนี้เฟสแรกด้วย ผมควรเอาโดรนไปกลางไหนดีตอนนี้เอาโดรนไปกลางเอาคนนั้นปล่อยตายโอ้โหนี่คือแค่บล็อกเพื่อนล้มนี่คือรู้สึกขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรจะเป่งท้อขนาดนั้นอ่ะผมจะเอาโดรนปากกลางนี่ตรงนี้ด้วยเนี่ยกลางแบบเนี่ยคือผมจะวางโดรนแบบทั่วๆเลย ก็แบบเล่นไม่ได้เลยมานั้น อ่ะนี่ไงมาแล้วฟึงมินเอาฟึงมาเราได้ตีดมาละแปลว่าเราวิ่งไวขึ้น อีกจึงเอาคนที่ฉีกเฉยเลยเอาแล้วคือฉีกประเด็นโซนไม่มีโดนอีกแล้วอ่ะโอเคตอนนั้นอะไรกันอะไรวะ ถ้าผมจะได้เปลี่ยนขายมุมวันไหนวะเนี่ยถ้าเกิดโชคดีอาจจะเปลี่ยนคนนี้เลยคิดว่าเอาตีมา เปลี่ยนหน่อย ไม่เปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนตอนล้มแน่เลยตาจะเต็บแบบเพิร์กนี้ เขาฉีกมาในโซนที่มีกับดัก เอาเอ้ยเดี๋ยวจะหลอกโดดผมก็จิตปรุงแต่งใช่ไหมเนี่ยรีบตัดสินเขาแบบไปเรื่อยไง เพื่อนพับไม้หน่อยขอหน่อยโอเคเรียบร้อย ติดแท็กแล้ว มานี่เฮ้ยอะไรเนี่ย รอ เอาแล้วคือโบติต้าจะตกเฟส2ตายแล้ววะน่ะ ทำไมไม่มีใครช่วยอ่ะเอาไม่มีใครช่วยจริงมีแต่คนโยนเต็มหมดตานี้ อ่ะนี่ไงเจอแล้วน้องเดีย ทำไรอยู่ตรงนี้โอ้โหไปไงอ่ะเอาไงดีเพื่อนจะไปไหน ไปไหน กลางโดนไม่ได้ด้วย โอเคเก็บโดนนี้ก่อนกลางไม่ได้ฮะ โอเคจะกลางโดนนี้รอบนึงเนี่ยตรงหน้าต่างเนี่ย อันนี้เพื่อนเฮ้ยต้องออกมาแล้วมีกันโดนสแกนแบบโดนขังตายนั้น โอเคเพื่อนเฮ้ยรอก่อนด้วยอย่างเท่มาก มาเปลี่ยนขามุมจนได้ ข้างหลังมีหลุมมันนะมีที่ผมชิบหายนะ คือแบบรอดก่อนเอาแล้วเขาเดินทำไมเขาเดินติดกันรัวๆอย่างนั้นนะ เรียบร้อยตานี้ชี้ออกมาขายขำเลยกันไม่ตายเลย มีแต่ช็อตแบบโชว์เบลือเต็มหมดทั้งเตือนแล้วก็คิว โอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมไงก็จี้ผมตานี้สนุกมากจริงบ๊ายบายครับ